สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ ม่อนซี่ Shop นะคะ วันนี้จะมารีวิวกล้องกระดุมรุ่น G11 นะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox กัน เปิดมานะคะ ก็จะเจอตัวกล้องนะคะ นี่สามารถซ่อนในเสื้อได้สบายๆเลยนะคะ ตัวนี้ความละเอียดภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดุมสำรองนะคะ ไว้เปลี่ยนกับเสื้อนะคะ ให้มันเข้ากัน ให้มาสี่เม็ดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี นะคะ เอาเอ่อตัวนี้แนะนำให้ชาร์จกับคอม หรือ power bank นะคะ ที่จ่ายไฟ ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์ ก็สำหรับชาร์จแล้วก็ต่อเข้าคอมเพื่อดูไฟล์วิดีโอ ปึ๊บ ตัวนี้สเปคความละเอียดภาพจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เมมในตัว สามสิบสอง กิกนะคะตัวนี้นะคะจะเหมาะกับสำหรับนักสืบนะคะ เอาไว้เก็บข่าวหาข้อมูลต่างๆนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานกัน เริ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีสวิตช์นะคะ ถ้าเลื่อนไปด้านขวาจะเป็นการอัดวิดีโอนะคะ ถ้าเลื่อนไปด้านซ้ายจะเป็นการถ่ายภาพนิ่ง ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ถ้ากดค้างนะคะ จะเป็นการเปิดเครื่องก็จะมีไฟติดขึ้นมา เดี๋ยวไฟจะกระพริบและดับไป อันนี้คือเริ่มอัดวิดีโอแล้ว ง่ายๆแบบนี้เลย เราก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ให้มันอัด ชื่อถ่ายไป ถ้าเราจะหยุดอัดนะคะ ให้กดปุ่มหนึ่งครั้ง ไฟส้มจะติดขึ้นมานะคะ จะเป็นการหยุด ถ้าเราต้องการจะปิดเครื่องก็กดค้างได้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะถ้าเราต้องการที่จะถ่ายภาพนิ่งนะคะ ให้สับสวิตช์ไปด้านซ้ายนะคะ กดค้างนะคะ เพื่อเปิดเครื่อง ก็จะเป็นไฟเหลืองติดขึ้นมานะคะ ถ้าเราต้องการที่ถ่ายภาพนิ่งกดหนึ่งครั้ง ไฟจะกระพริบและติดขึ้นมา อันนี้ก็คือเก็บได้หนึ่งภาพแล้วนะคะ แบบนี้เลยจะเป็นการเก็บภาพนิ่งถ้าเราต้องการที่จะปิดเครื่องก็กดค้างไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือใช้ปุ่มเดียวสั่งงานง่ายมากๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจบการรีวิวกันเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เอาเป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งค่ะแก้วหนึ่ง
ไข่แก้วนะคะ
ค่ะ
ร้อน
เท่าไหร่อ่ะ สามพันหนึ่ง ฝากเงินค่ะ
อ่ะอ่ะผมมีคนโอนอยู่
อ๋อค่ะ